สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง KhnMeuxng TOY ครับ วันนี้ ผมมีเจ้าตัวเป็นนี่ครับ หูฟัง นี่จะเป็นมันเป็นหูฟังซีรีส์มาจากน่าจะเป็นการ์ตูนอนิเมะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นหูฟัง Monogatari Series Head phone SHINOBU OSHINO น่าจะเป็นชื่อของตัวละคร ตัวนี้ คิดว่านะครับ โอเค มาดูรอบๆกล่องกันนะครับ นี่ด้านข้าง จะมีสติกเกอร์แปะไว้ ที่เขียนว่า Make in เนี่ยด้านข้างกล่องมีสติกเกอร์ คูดินชัย Make in China ด้านหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ นี่ด้านข้างกล่อง จะบอกว่าซีรีส์นี้มีอยู่ 2 ลาย โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดกล่องดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไง นี่ครับ มาแกะดูกันครับ นี่ครับ ข้างในเป็นหูฟัง ดูลายครับ นี่ครับลายด้านข้างหูฟังที่เขียนว่า ชิโนบุ โอชิโน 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 ด้านข้างจะเป็นลาย ตัวนี้เป็นลายเป็นพลาสติกครับ ลงสีเงา วัสดุเป็นพลาสติกครับ พลาสติก โอเค ด้านข้างนะครับ ก็จะเขียนไว้ว่า NNK ทาโร่คอป น่าจะเป็นบริษัทครับ แล้วก็ Make in China พัสดุตรงนี้เป็น เหมือนจะทำเป็นยางนะครับ ถือว่านุ่มนะครับเนี่ย ก้านไม่สามารถยืดหดได้นะครับ แต่พับได้ครับ นี่พับได้ แต่ไม่สามารถที่จะยืดหดได้ ตัวหูฟังตัวนี้ก็ขยับได้ครับนี่ตามสรีระ ได้เลย เหมือนกันครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับนี่เวลาพับเก็บก็ ประมาณนี้ นี่ครับด้านบนก็เขียนว่า Monogatari Series Monogatari สายหูฟังจะเป็นแจ็คนะครับนี่ 3.5 มิล โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบฟัง เสียงดูแล้วกันครับ ว่าเป็นยังไง ครับพอดีว่าผมไม่มี ไมค์ที่จะแนบกับหูฟัง ผมก็เลยเอา หูฟังแนบกับ ตัวโทรศัพท์ที่ใช้ในการอัดวิดีโอ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ผมจะเร่งให้สุดนะครับ
Kick, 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 bass, bass, bass. DJ Sound check.
โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เสียง โอเคครับ นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ก็เทส พอเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เสียง โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเสียง หูฟัง เป็นงาน เรียกงานอะไรงานอนิเมะดีกว่าง่ายๆดีครับ ก็ประมาณนี้ครับ การใส่หู คือ ผมว่าต้องเด็กใส่อ่ะ มัน ช่วงหูมันเล็กครับ ผู้ใหญ่ใส่น่าจะหนีบหู น่าจะใส่ไม่ สบาย โอเคครับ ผมว่าเสียงก็ ค่อนข้างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใน คลิปหน้าครับผม และคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ กับเจ้าหูฟัง เรียกว่าไงเนี่ย Monogatari Seris Head phone SHINOBU OSHINO อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไป โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย